โรงเรียนโจรจะลัก
ไปตรงที่น้ำมันในโคกออกก่อน
ไปเทไป
ปันจะลักหรือโจรจะขโมยเออโจรจะลักของ โรงเรียนโจรจะลักของ
เอาเลยนิดนึง
ตำแรกเราติดพี่กัน
เอาเอาหมด จะกินดอก เอาไข่มันใส่น้ำเลย
อืมกินยาถอนไข่ตีบัดน
จะกินเหล้ามือนั่นเด้
กินล้างจืดต้มเนี่ยอยากเซาเมาอ่ะ ว่าสิต้มกินอยู่นี่
สมุนไพรในแอป ติ๊กต็อก ดังอ่ะ
อีหยัง
ลดลดน้ำหนักเหรอ
อืม
จัดการซึมบึง
เดี๋ยวใส่ผักใส่เห็ดก่อน อันนี้ อันนี้เป็นเห็ดที่ต้มแล้ว ต้มสุกแล้วเนาะค่ะ แล้วก็บักเขือ หอมซอย ใส่ลงไป คนใส่แล้วก็ สาระแหน่ใส่ <coughs> คือลาบเท้านี่เนาะ เอาคนเลยสิ น่ากิน เดี๋ยวเอาออกมาก่อน
น้ำปลา
ใส่ผงปรุงรสน้ำปลานิดนึง พอพอ เอาหยิบซิมมานี่สิ เป็นไง
แซ่บก็อร่อย
ได้ปะ
อร่อย
โอ้เสร็จแล้ว
ป้าหนูก็มาเลย
เสร็จแล้วค่ะ ลาบเห็ดขี้อ้อย
เพื่อนกันไป
อร่อยมาก ชิมแล้วโอเค
มื้ออื่นค่อยไปเล่นเขาว่าค่อยชัวร์ว่าซั่นก็ให้พ่อแม่เขาโทรไปเก๊กกับนั่นให้เฮ็ดให้แล้วเขาได้ไปเล่นงาน
อืม สุดยอดค่ะ อร่อย
เพิ่นเขาที่
แซ่บ
เต็มก่อน
แม่แซ่บๆแม่มาซิมแม่ หางมากินเลยปะ อืม
กินหน่อยสิ
แซ่บอ่ะ
จะลงมาแล้ว
นี่เมนูนำเสนอค่ะ ลาบเห็ดขี้อ้อย กับ ผัดเห็ดขี้อ้อยค่ะ ผัดเห็ดไส้หมูค่ะ ใส่หมูป่า อร่อยซีกินอีกบ่ ค่ะ ลาบเห็ดขี้อ้อยกับผัด เห็ด ขี้อ้อย
คุณอ้อย
ใส่หมูป่าค่ะ
คุณอ้อยอย่าว่าขี้อ้อย
เดี๋ยวสิพาไปเก็บค่ะ มากินข้าวก้อนมื้อเนี่ยเดี๋ยวพาไปเก็บช่วงบ่าย
ไม่อยากไปเก็บอีกอ่ะ
ก็พอดีลงคลิปตัวนั้นว่าเขาไปเก็บ
ไม่อยากไป
บ่ให้ไปน้ำได้ล่ะ เขาสิไปสองคนน่ะ กับแม่เหมียวน่ะ
ไม่ใช่ไปยังไม่เมียว แต่เธอไม่อยากยังไปมันมีกิ้งกู้
มีแต่แนวแซ่บๆเอาช้อนมาซดโลด
เย็น
มากินพ่อ
เย้ ออกเชโลแล้ว
แค่แต่แม่เนี่ยเราก็ตามเด็กแม่
กินอัน
ครับ
อันใดเป็น เห็ดที่อ้อยใส่หม
เห็ดปูวกลูกมันเห็ดปวกมันเป็นเห็ดปวกแต่ว่ามันไปเกิดอยู่ขี้อ้อยซื่อๆเห็ดปวกอยู่บ้านแบบเห็ดปวกอยู่บ้านยายเกาะนั่นล่ะ
เออ ไปหมาเปียงน่ะกินข้าวอยู่นะ
อยากกินเห็ดบัว
อ่านี่ละเห็ดปวกเห็นบ่ขามัน
ก็เปียวสิล่ะเปียวแล้วค่อยไปก็ได้จะมากินได้ม่วงอ่ะ
มีมดแดงวะเนี่ย
บ่บ่แม่นไข่มดแดงเด้
เออเปียวโลดเปียวก่อน
เห็ดปวกเด้อเนี่ย เห็ดปวกขี้อ้อยล่ะ
บ่มีมดแดงสิ
เออ
อืม
เออ
เห็ดโคนนั่นแหละ
โอ้ย
ตาแมวมาเด้อตาแมว
ไปหาเหม็น
จุ่มแล้ว
อืม
ไปแขนจุ่มน้ำ
อืม
ทุกวันนี้เขาหาแต่เงิน
เดี๋ยวปวด จะไม่ไป
ผู้ใดก็บ่หยุดสงกรานต์เนาะ
ได้ข่าวไปสีนี่ได้ข่าวอ่ะ
นาที
อยู่ม่วนอยู่กินอยู่ม่วนนี่สิเนี่ย
เป็นการขายของกินข้าวบ่ได้ ยายเล่นตาเล่นตาเนี่ย
พระเจ้าบ่
เอาพระเจ้าบ่สิ
ก้อน
กินข้าวเหนียว ตาแมวมาเด้อ
เล่นตาขายเกิบขาย
แบตมันสิเบิดก่อน
อ้าย
ขายก้อน
มันเหลืออยู่บ่จากเปอร์เซ็นต์นึง
โอ้
เอาเอาเข่า
เต้เต้เอิ้นไอ้เจมมากินข้าวไหมเอ้ย
เนาะ ข้าวเหนียวบ่ลูก
ไอ้เอิ้นบ่เอิ้นมากินด้วย
เอิ้นไผ
เจม
มันไงเราจะเอิ้นเถอะ
อืม เมียวบ่มียักที่ไปหาแม่ไปหาให้
มีช้อนบ่แม่
ไอ้เกมมีผู้สาวแล้ว
อืม อืมแล้วเจ้า
บัก อยากกินข้าวเจ้ อยากกินข้าวเจ้
อืม บักแพนด้ามันอยู่ไสมันรู้จักความนะบักแพนด้า
ให้บังแพนด้าทำมันตายแล้ว
เมื่อคืนนี้มันได้ฝ่ายฝ่ายผูกแขนพร้อมเด้
ตอนนี้มากินข้าวเลย
แพนด้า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 
นุ่มมากมีดีกว่าว่าเห็นเป็นยังไง
มากินข้าวไปเอ้ยพาไปขอสาว
ก็ มันเจอกี่มุกเมื่อกี้แม่
เราบ่เมีย
อืมไอ้สีสดเด้อลาบลาบเห็ดแซ่บบ่
ได้เมื่อกี้มันเจอกี่มือกุ เลย
เอาข้าวคุย ลาบเห็ดแซ่บแซ่บเด้อค่ะ
แบบคือแซ่บ
พ่อยังแมวบ่กินจ้ะ
กิน
ก็บ่ลูกนะ
เอาเก็บห้อง
แบบคือ
ผัดเห็ดก็แซ่บเนาะเต้ยแซ่บแซ่บบ่
นี่เราจะกิน
ผัดเห็ดขี้อ้อยแซ่บๆเนาะ
อืม
แล้วคือ
คุณอ้อย <laughs> จะว่าขี้อ้อยหรอกคุณอ้อย
เห็ดโคนน้อยวางสิเด้อภาษากลางมันว่า
ใส่หอมมันนั่นนี่หอมเลย
อ่ะ
เห็ดโคน
นั่นคือไม่อยากกินคือ
เห็ดโคนอ้อยวางสิเนาะ เห็ดขี้อ้อยตัวเอิ้นมันก็บ่ได้น่าเกลียดนะแม่ ใส่หยังก็พอมาใส่หยัง
หอมเลยนะ
อืมใส่ดอกหอม
อืม
แซ่บค่ะ กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บกับข้าวเหนียวก็ได้ ผัดใส่หมูป่าพร้อมอีกต่างหาก
น้องเกรบ่บัง
เออพอดีแม่นบ่
ก้มลงบัง
หากินยากที่หนึ่งเก็บอะผู้ใดก็มันไปอยู่ ในหม่องร้อยเอิ้นนี่ได้บ่ติ
อืม
แม่
มันบ่ค้ำก็ออกไปเก็บเนาะเนาะฮัลโหล
บาย มันจังบ่นั่น
อืม
โอเคพอดี เอ็ดโคนน้อย
วัน
อืม
เห็ดโคนน้อย
เอ็ดโคนเค
ที่ว่าเรียนนั่นน่ะมือมันยาบ่อยู่
แซ่บมีน้องเตยกินข้าวแซ่บเนาะเอออีหล่าเก่งเว้ย
ถามหาแล้วว่าไปย่างหาแม่ฉันแม่ไปฮอดไสแล้วเนาะบัดเนี่ยหลานน่ะซะเนาะ
ก็วนอยู่หั่นพุ่นติกองอ้อยพุ่นติ
หน้าแดง
กินคำง่ายๆเลยพ่อ
ยายไม่ว่าย่างมาผู้เดียวยายเวอะ
อืม
เป็นลูกผู้ใดล่ะเป็นลูกแม่เจียว ว่าซั่น
พ่อกินคำง่ายๆเลย
อืม
ของหากิน
แล้วน้ำยายบ่บ่
อ๋อ แม่วันนี้ค่ะ
โอ้โอ้ เด็ดสมอเล่แล้ว
บะหมี่หมูแล้ว
เบิดแล้วหมูกินเห็ดนะลูก เด็ดสมอเล่แล้วไอ้รุด
อิ่มแล้ว
สามมื้อแล้ว จนสิ้นสงกรานต์เลยเจ้ามาฮอดจ้ะ คุ้มค่าอีหลีว่าเยอะเวอร์ กินกินสงกรานต์มื้อเดียวจนสิ้นนะ กินนอนมื้อสุดท้าย เห็นมั้ยแต่
เห็นวันนี้ยายเวอร์คือเป็นคนไม่ละวันนี้ฮะ
บ่มีไผบังเลย
อืม
หือ
มีแต่แน่กินละ
เห็ดเนาะ
อิหยังก็ใช่แล้ว
วันนี้ยายเบอร์คือเป็นคนไหม พาไปหากระถินกระถิน มันเป็นหยัง เห็ดได้ล่ะ
เออผัดเผ็ดแซ่บแต่ว่า
พ่อใหญ่แมวบ่มากิน
นั่งจะเราแค่นี้ก็กินเผ็ดแม่เดี๋ยวลูกยังกินเผ็ดอยู่ได้แม่นบ่
ได้บ่เผ็ดดอก มันยังหวาน
แต่ว่าเต้ยนั่นน่ะบ่ฮู้
อืมแต่กินแต่หมู ลาบเห็ดแซ่บพ่อมาซดแม่พ่อ